ไหน
ไปเองหว่า
จะได้มีทีมเอาอีกประตู
ของ
เฮ้ย
โอ้โห
ฮะ
เอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้น
โกคู
โกคูเหี้ยแล้วไหนโกคูวะกูยังไม่เห็นโกคูเลย
โกคูเหี้ยอะไร
โกคูไหนวะ
โกคูความตายเหี้ยก็ลงมาที่สัตว์
โกคู
ไหนโกคูกูยังไม่เจอเลย
โกคู ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันแอบอยู่อะ
ไหนโกคูไหนไม่เห็นมีเลยเหี้ยมึง fake news อีกแล้ว
เนี่ยทางเนี้ย
อะไรไปพานำนะนำดินำดิ
ไหน
ไปดู
แถวนี้ไอ้เหี้ยไปไหนไม่รู้ละ
ไหน แก่นก็ไม่เจอเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้สัตว์ไอ้ตายหมดเลยไอ้ อย่างโง่ไอ้
ทางออกเนี่ยทางออกทางออกฮัลโหลเนี่ย
ไหน
ทางออกทางออกเนี่ยพี่ผ่าไปดิ
พี่ผาลองกดออกพี่ผาลอง
มันเปิดไฟฉายตรงนี้ให้หน่อยดิ
พี่ผาลองกดออกดูดิ
เจ็ด
พี่นนท์พี่นนท์ออกดิพี่นนท์
อะไร
พี่ผาโดดเอาถังจากตรงนี้แล้วโดดกลับไปอะ
ได้ เฮ้ยเฮียโกคูไอ้สัส
เฮ้ยไอ้เหี้ยออกดิ เหี้ย เหี้ย
เอาลงไปได้ปะโยนลงไปได้ปะโยนลงไปก่อน
ชายกายอยู่ตรงนี้อ่ะ ชายกายอยู่ตรงนี้อ่ะ ชายกายอยู่ตรงนี้อ่ะกูไม่ได้มองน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 ะไหนกูปรับไมค์
ไปดาวยาเม็ด
ดาวอะไรไม้
โอ้โห
ดาวยาเม็ดเนี่ย
แบงแบงแบง
ดาวพ่อดาวยาเม็ด
แบง
ดาวยาเม็ด
ไม่มีอะไร กูปรับใหม่ เฮ้ยแต่มันระดับ A เลยนะเว้ย
ดาวนาเมกไงแบง
งอดาวยาเม็ดพ่อ
เฮ้ยโอ้โหอุ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
มันสะพานเหล็กมันจะผ่าวะ
ไอ้เหี้ยฟ้าผ่า7 ครั้งแล้วเนี่ย
ฮัลโหลมานี่ทุกคนมาช่วยนี้ตรงนี้ก่อนทุกคนมาช่วยตรงนี้ก่อน
อะไร
ทุกคนมาช่วยตรงนี้ก่อนทุกคน
เดินมาขอบเลยเด้อ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์สาม
กันสนุกเลยคุย
สาม
Filthy monkey. You crying? You crying? You crying? Filthy monkey.
เฮ้ยกูได้มา4ตัวเลยกูขอกลับก่อนเนี่ย
ที่เหลือ
ไปหาของเพิ่มอ่ะทางข้างล่างเนี่ย แต่มันโดดอ่ะมันเสียวๆนะ โดดเสียวด้วยเนี่ย
ได้อยู่
เฮ้ย เฮ้ย
Filthy monkey. Filthy monkey.
เฮ็ดแม่ อุ้ยอุ้ยเหี้ยสัตว์
ภาคไหนเนี่ยพันโตโจโต
เออเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเฮ้ย
มัน
ไอ้เหี้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะกันดั้มไหมกันดั้มไหม
กันดั้ม
กันดั้มโอ้ย
บุญกันดั้มบุญกันดั้ม
เฮ้ย เสียงอะไร
เราบันทึกข้อมูลแล้วเว้ย
คุณได้เสียงวะ
เฮ้ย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  แบงค์ แบงค์
ใครโดนใครโดน
แบงค์โดนแบงค์โดน เฮียแบงค์
โอ้ยแบงค์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจะรอดไหมเนี่ย จมน้ำมันอ่ะ
วิ่ง
ไปเร็วไอ้สัตว์ไปเร็ว
ไปกูโดนมัน target
รีบเข้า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  พี่นนท์เหี้ยเลยเดี๋ยวบอกยังไม่ตกน้ำไปเร็วไปเร็ว ที่ผ่าตายไอ้แบงค์โดนหนอนแดกไอ้ปุนน่าจะจมน้ำอะไรเหี้ย
ไอ้ปุนมาเร็วไอ้ปุนไอ้ปุนมาเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้หนึ่งก็รัก จับจิตฟังใจ
เฮ้ย พ่อมึงอะปิดดิ
โอ้ ลงมาโกคู
มันออกเร็วอะปกติออกช้าใช่ไหม
ใช่
ฮะ
โอเค
ไม่ต่างกันหรอก
ไม่มันต่างดิ
ใช่หรอ
มันจะช้าถ้ามันเร็วกว่าถ้ามันเร็วกว่าปกติก็ช้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ย
เอา
ไอ้สัตว์
ไหน
บุญก็อีดูดิมันมีไอ้ที่อยู่ข้างนอก
ที่โดนไปอยู่แล้วไอ้เหี้ย
นี่ก็ขู่
เอ แล้วโดนโกคูสังหาร
เออ
โกคูสังหาร
กูโดนโกคูสองรอบแล้วเกมเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัส ไอ้วัตลิงไฮอีกแล้ว
ไอ้กันดั้มนะ
กันดั้มมาอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกันดั้ม is back เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์มันสู้กองทัพยักษ์ปะเนี่ยไอ้เหี้ยที่หลายตัวจัง
ไม้ลงนี้ตรงนี้ลงนะ
เหี้ย อย่างโง่นี่โกคูมงเคียวแต่อย่างโง่อะ
เสียงโกคูอ่ะ
Filthy monkey.
โกคุมงเคียวไม่ใช่โกคูไอ้เหี้ย
อะไร
ไหนแล้ววะ
เฮ้ยโกคู
โกคูอีกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า
ตัวหนักมาก
ตายได้ไงเนี่ยไม้
เอ้า
กูโดนโกคูอ่ะ กูโดนโกคูฆ่าตาย
Monkey.
อีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
แบงค์แบงค์แบงค์ ไอ้แบงค์
เฮ้ยเอา
แบงค์กูโดน
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
มันคือเหี้ยอะไรอ่ะโดนเหี้ยอะไรอ่ะ
แกน้องแกละน้อง
ไอ้โดนดูด
พี่ผาโดนอะไรอ่ะพี่ผาโดนอะไร
พี่ผา
คนนึง
หนอนหนอนหนอน
ไอ้เหี้ย
อันนี้คืออะไร ตรงไหนนอนตรงไหนอะ
เหี้ยเหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์
ดักดักคาดักคา
อย่ามึงกด
เย็ด
อยากเห็นกันดำงั้นก็ออกไปตายนะ
เออ
ได้
ถ้ามึงจะกลับมามึงหมุนหน้าเร็วๆนะ
มันหายไป
เบียร์เตรียม
ร้อยมันมาแล้วเยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดึงกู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 
ตายตายเหรอ
ไอ้เหี้ย
เต็มเลยเนี่ยมึงดูดิ
โดนไปกันด้วย
ไม่ของจริงไม่ของ
กดปุ่มไม่ได้
นี่คืออะไร
เฮ้ย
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 เหี้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยมันคืออะไร